ขอแนะนำผลิตภัณฑ์น้องใหม่นี่เลยค่ะดีโตเฟนมาพร้อมกับคุณภาพที่มากขึ้นกว่าตัวเดิม แต่ราคาเท่าเดิมค่ะ
ด้วยคุณสมบัติเด่น ช่วยเรื่องผู้ที่มีปัญหาฮอร์โมน ดูแลตั้งแต่วัยรุ่นเริ่มมีประจำเดือน จนถึงวัยทองเลยค่ะ วัยรุ่นช่วยเรื่องสิว ลดอาการปวดประจำเดือน ช่วยให้ประจำเดือนมาดีขึ้น รับประทานน้อย รับประทานแค่ก่อนประจำเดือนจะมา 7-10 วันค่ะ
ช่วงหลังคลอดบุตรนะคะ จะช่วยปรับให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้นฟื้นฟูร่างกาย รับประทานแค่ 1 ชุด 3 กล่องเท่านั้น ก็จะกลับมาเป็นคุณแม่หุ่นดีสวยใสเหมือนเดิมค่ะ
สำหรับคนที่ตัดมดลูกหรือเข้าวัยทองแล้ว แนะนำให้รับประทานต่อเนื่องทุกวัน จะช่วยลดอาการวัยทอง เช่น นอนไม่หลับ ช่องคลอดแห้ง สิวฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ดีโตเฟนตัวใหม่นะคะ มาพร้อมกับความปลอดภัยมาก ๆ ด้วยการรับรองจากอย.ขึ้นทะเบียนเป็นกลุ่มอาหาร มีไฟโตเอสโตรเจนที่มีคุณภาพใหม่สดทุกเม็ด สนใจทักได้เลยนะคะ